สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย วันที่ สิบเก้า นะคะ เดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เน้นสายรูดวิ่งนะคะ ในวันอาทิตย์เนาะ ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือหลุดนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม สำหรับเมื่อวานนะคะสาวโอนขออนุญาตสรุปเมื่อวานไปด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ สาวโอนให้วิ่งรูดที่แปดนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ วิ่งรูดที่แปดแล้วก็ เด่นที่สี่นะคะ เมื่อวานนี้มาแค่หลักแปดนะคะ สี่นี่หลุดไปเนาะ เข้าแปดนะคะ วิ่งรูดที่แปด เอ่อสำหรับแนวทางที่เข้านะคะ สายรูดวิ่งเนาะ สรุปเฉพาะตัวที่เข้านะคะ ตัวรูดวิ่งนี้มาแปดหกนะคะ แปดหกนี่มา ตรงๆนะคะ มาในเลข ล่างนะคะ รอบเฉพาะ รอบพิเศษนะคะ พี่ๆเนาะ มารอบพิเศษนะคะ มาในเลขล่างนะคะ มาในตัวที่สาวออนชอบแล้วก็ เน้นให้ด้วยนะคะ แปดหก มาตรงๆนะคะ ในรอบพิเศษเลขล่างก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ถ้าใครนำแปดไปรูดวิ่งนะคะ ในรอบพิเศษก็เข้าตรงๆตัวที่สาวออนเน้นให้เนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็แปดนี่มาเข้าใน วี ไอ พี มาในหลัก หลักร้อยนะคะพี่ๆเนาะ สำหรับตารางนะคะ ตารางเมื่อวานนี้ รอบเฉพาะกิจนะคะ รอบเฉพาะกิจนี่มาสามตัวตรงนะคะ สี่ ห้า สองนะคะสำหรับตารางกำลังวันนะคะ ถ้าใครจับไปเป็นแนวทางเนาะ ก็เข้าสามตัวตรงนะคะ สำหรับ รอบอื่นนะคะ รอบอื่นนี่ก็หลุดไปนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าใครนำเป็ดไปรูดวิ่งเนาะ แล้วก็ตารางนะคะ ตารางก็เข้า เอ่อสี่ห้าสองนะคะ มาในเลขบนรอบเฉพาะกิจ ถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางก็ ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันที่ สิบเก้า นะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ เพราะว่าสะโอนก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาใน ตัวไหนเหมือนกันเนาะ คำนวณไปตามสูตรนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ในวันที่ สิบเก้า นี้เด่นที่ ห้า แล้วก็ แปดนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้สาวโอนให้วิ่งรูดที่ห้านะคะ มีพี่ๆท่านใดชื่นชอบ ตรงสาวโอนบ้างหรือเปล่าเนาะถ้าไม่ชอบห้านะคะ แนะนำเอาแปดไปรูดวิ่งแทนได้นะคะ ในวันนี้สาวโอนชอบห้านะคะ ก็ขอให้มาในฮานอยวันนี้นะคะ มัดรวมนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจ ถึงรอบ วี ไอ พี เลยนะคะ แนวทางฮานอยวันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้เข้าทุกๆนอยนะคะพี่ๆเนาะวันนี้ขอให้ปังๆนะคะ ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ สำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้อีกทีนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ก็ มาในตัวที่สาวโอนชอบเนาะแปดหกนะคะ ในตารางก็จะเด่นที่ห้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สำหรับ ตัวเด่นนะคะ ก็เด่นที่ห้าแล้วก็แปดนะคะในตารางเนาะ สำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะ ในสูตรหนึ่งเม็ดเดียว ในวันนี้ก็จะชอบห้าแปด ห้าแปดแล้วก็ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าหก สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ ตัวที่แอดชอบ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าแปดนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็สามารถตามตัวที่สาวโอนชอบได้นะคะ ถ้าใคร เอ่อชื่นชอบตรงเนาะ ถ้างบน้อยนะคะ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะ ว่าชอบหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถ ผ่านได้นะคะ สามารถจับตารางไปจับวินกันได้เนาะสำหรับตารางกำลังวันนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ พี พี เอฟ ซี เนาะ สำหรับวันนี้นะคะสาวโอนก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ หยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มาตรงๆนะคะ ในรอบที่พี่ๆ เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนออกไปนะคะสาวโอนก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวโอนได้ลงให้นะคะ สำหรับวันนี้โชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ